ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ให้ผมพูดเรื่องหนึ่งมั้ยล่ะ
ไม่
ให้ผมพูดป่ะ
ไม่
อ้าวทำไมอ่ะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องเป็นเรื่องที่
เปิดเพลงดีกว่า
ไม่เป็นเรื่องที่นี่มากเลย ถ้าผมพูดไปนี่เป็นเรื่องอะไรที่แบบ มันเป็นเรื่อง
ตลก
แปลกประหลาดมาก แต่ผมเคย ผมพูดได้ป่าวะเนี่ย
น่าจะไม่ได้ค่ะ
ผม
อยากพูดอยากพูดอยากพูด
คืออะไรวะ
สบตากัน20 วิ
ชีวิตเนี้ย ไม่พูดเลยเออ เออ
อันแน่
เออเออเออ
พูดพูด อยากพูดอยาก
โคตรเขินเลย แต่ว่าพูดจริงผมพูดจริง ผม
เคย
คืออันนี้ไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องที่แบบมันผ่านแล้วแล้วมันยังเป็นไปไม่ได้ ผม
เฮ้ยตะกี้ของคุณอะไรอ่ะ คนดูก็รอ
เบลเบลรังนก อร่อยมากนะครับผม
พูดค่ะ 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 พูดค่ะ
เบลรังนกอร่อยมาก กินอร่อย หวาน
สิ่งที่อยากจะพูดมีแค่นี้
ใช่ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ วันนี้ผมดีใจมากที่ผมได้มาไลฟ์กับเบลรังนก แล้วก็ได้มาไลฟ์กับคุณ
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากนะครับผม
ฉันก็ดีใจ
อ่านด่วนพูดด่วนพูดค่ะพูดก่อน พูดเดี๋ยวขำพูดเดี๋ยวขำเดี๋ยวคนขำขี้แตกขี้แตนนะอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้
เดี๋ยวเตรียมขำให้เลยมา
เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเก็บไว้เป็นความลับที่เก็บไว้ มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่น่ารักที่ผมเคย
หนูเตรียมขำให้แล้วเนี่ย
อ่ะ คุณกล้าพูดปะล่ะ ผมเคยขอคุณกี่ครั้ง
เอายังอ่ะ เลือก เดี๋ยวต่อยนะ
ผมเคยขอคุณกี่ครั้ง ฮะ
อะไรขออะไร
ผมเคยขอคุณกี่ครั้ง ผมเคยขอคุณกี่ครั้งที่เป็นเรื่องที่แบบเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตเราที่เราจะไม่เป็นแต่ผมเคยขอคุณกี่ครั้ง
ขอเบลลังนก
แล้วคุณชอบนึกว่าผมพูดเล่นอ่ะคุณพูดไปดิ คุณกล้าพูดปะ
ก็คือพี่นายขอตังค์เก่งนะคะ
ตลกไม่ใช่ตังค์เว้ยผมไม่เคยขอตังค์คุณแม้แต่บาทเดียว
นั่นแน่
อ้าวไม่เคยผมไม่เคยไม่เคย
เออเออเชื่อ ก็มันจะขออะไรได้อีกล่ะคะยกเว้นขอตังค์อ่ะ
อ่ะ
มันก็ไม่มีถ้าคนขอตังค์ก็เขินอยู่นะ
ไม่ผมเคย อ่ะ
คนมาขอตังค์อ่ะ
ไม่ นี่
เฮ้ยตัวขอยืมตังค์อะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่มี
ไม่เอาจริงเอาที่เอาแบบจริงๆเลยพูดไปผมโคตรอายเลย
ปิดไลฟ์ค่ะ
ผมเคยขอ
อย่าไปอาย อย่าไปอาย
อะไรคุณกี่ครั้งหลายครั้งแต่คุณนึกว่าแบบมันเป็นเรื่องพูดเล่นอ่ะ
พี่แน็กเป็นคนส่ง
ไอเนี้ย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 
ขำขำแรงขนาด
ขำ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 แก้เขินเออเบลเบลลังนกอร่อยนะครับผม
ลูกค้าบอกว่า
ว่า
มีไลฟ์หน้าแน่นอนครับฝากบอกคนดูด้วย
โอ้ยขอบคุณลูกค้าลูกค้าลูกค้าน่ารักมากๆนะผมเนี่ยขอเป็นว่า อยากให้ทุกคนนะได้เปิดใจรู้จักแบรนด์นี้นะเออแบบแบรนด์ของเบลลังนกเนี่ย
และเก๋ก็บอกลูกค้าว่า และเก๋ก็บอกลูกค้าว่า ยินดีไปไลฟ์หน้าเช่นกันค่ะ
คืออยากเปิดใจให้ทุกคนได้รู้จัก เบลลังนก หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับผมก็
ใช่ อ่ะพี่เนี่ยที่เขานี่เป็นพรีเซนเตอร์ อุ้ย
แน่แน่คนรู้ได้เอ้ยเอาคุณกล้าพูดปะล่ะ ผมพูดเป็นเรื่องเล่นๆก็ได้
อะไรอ่ะ
ผมเคยขอคุณกี่ครั้ง
ก็คือขอซ้อนมอไซค์อย่างเงี้ย
แล้วก็ยกล้อเลยไปปากซอยซื้อลูกชิ้น
มางาน
เบลลังนก วันนี้คุณรู้จัก แล้วคุณ <laughs> ใครวะ
ใครไม่เห็นชื่อ
ใครเดาถูกวะใครเดาถูกใครเดาถูกเดาถูก
เดาถูกอะไร อะไร
ใครเดาถูก เห็นผมเนี่ย อ่ะรักใครสโลแกนนะครับรักใครชอบใครมอบเบลลังนก อันนี้ของลูกค้าแต่ผมทำเป็นมอบให้คุณ
คือมันอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
แต่ผมทำเป็นมอบให้คุณไง
ทำเป็น
ทำเป็นมอบให้คุณ
แหม ทำมาเป็น
คุณก็ทำเป็นรับไปอย่างนั้นแหละ
ทำมา
เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณลูกค้าจริงๆขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนด้วยสำคัญมากๆคือลูกค้าแล้วก็สำคัญสุดๆคือทุกคนที่แบบว่า อยู่นิ่งๆกับเราเอ้ยไม่ใช่อยู่นิ่ง เบอร์ไม่ใช่อยู่ดูเราอยู่ดูเราอยู่ดูเรา
คือคนดูไม่ต้องอยู่นิ่งคุณน่ะต้องอยู่นิ่งคุณพี่อะค่ะ
ผมปกติเวลาไลฟ์มันคึกไงก็แบบว่าอยากให้สนุกก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วกันขอให้เจอสิ่งดีๆเอาเป็นว่าวันนี้เราขายของเสร็จแล้วนะ
ครับ
ใช่
แต่ผมขอได้ป่ะเราร้องเพลงสักเพลงสองเพลงให้เพื่อนดูได้ป่ะ
โอ้คุณว่าฉันอาจจะอายุสั้นลงป่ะ
วาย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 
ไม่เกี่ยวอันนี้มันเป็นความเชื่อ่
ไม ผมได้ป่ะขอร้องเพลงให้เพื่อนมอบความสุขให้เพื่อนแป๊บนึงได้ป่ะ
ได้แต่ว่าเพลงคือความสุขใช่ไหม
ใช่เพลงคือความสุขเพื่อนๆเนี่ยจะมีความสุข
รู้ได้ไงเขาอาจจะทุกข์ก็ได้ที่ได้ยินเสียงพี่
ที่เราได้ยิน ไม่ทุกข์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 
<laughs> หยอกหยอกเราก็ต้องร้องให้พอๆอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว ศิลปินท่านหนึ่ง
ขอสักเพลงนะขอสักเพลงขอเพลง
ระหว่างฟังเพลงไปใครอยากกดซื้อก็ซื้อได้อยู่นะคะ
ใช่ระหว่างฟังเพลงไปเนี่ยใครอยากกดซื้อได้นะครับ
จบแล้วก็คือจะไม่ได้โปรโมชั่นนี้แล้ว
เฮ้ยเราก็ร้องเพลงนิทานดิร้องซ้ำๆก็ได้ผมว่าร้องซ้ำได้คุณเต็มใจร้องป่ะ
เต็มใจร้องป่ะ ฉันเต็มใจแต่ว่าเต็มเพลงอ่ะฉันร้องถูกหรือเปล่าอีกเรื่องนึง
ไม่เป็นไร ร้องแค่ฮัมแบบสนุกสนุกไปมา
อืม อืม อืม
แป๊บนะขออะไรวะแป๊บนะ
เออหนูก็ว่ามันแปลกๆ
ผมจำขอเพลงผมไม่ได้คุณคุยคุณชวนเพื่อนคุยไปก่อน นิทานรักนั้น
เฮ้ยมีคนส่งมงกุฎให้
พร้อม one two three four
พี่แน็กร้องให้ฟังหน่อยอยากฟังพี่แน็กร้องใครอยากฟังพี่แน็กร้องเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ส่งสติ๊กเกอร์ปรบมือรัวๆวู้ หนูเป็นสาย support ไงอยากฟังพี่
ไม่ คุณเริ่มให้ผมหน่อย คุณร้องแบบธรรมชาติที่คุณฝืนร้องได้ไปมาพร้อมหนึ่งสองสาม
คีย์ไหนวะ เออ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  เอ้ยหนูขอเล่นอันนี้ได้ปะพี่เล่นไปก่อนได้ปะอันนี้ไมค์อยู่ไหนอะ ไมค์อยู่ไหน
มันไม่มีไมค์นะอันนั้นอ่ะ
มี
นิทานรักและเรื่องบนโลกนี้ จุดเริ่มต้นไม่ว่าเรื่องเล่าจะเลวร้ายสักแค่ไหน จุดจบสุดท้ายเรื่องความรักมักจะสมหวังและสวยงามเสมอ
เออไม่หายไม่หายไปไหนน่ะ
ฉันไม่อยากรู้ว่าจริงไหมและเริ่มตามหารักแท้ดู และเธอรู้ไหม ว่ารักของฉันนั้นเป็นอย่างไรแค่ขยับเข้ามาใกล้สิ ฉันจะเล่าให้เธอฟัง
เมื่อวันใดที่มีความรัก
เกิดขึ้นย่อมมีวันที่รักจะต้องสลายไปและจะไม่สามารถกำหนดได้ ว่าจะให้ความรักจบลงอย่างไร คือเบล
ตกใจปะ
ตกใจครับผมนึกว่าผีหลอก ถ้าคุณเปิดลำโพงขนาดนั้นอ่ะคุณก็เปิดเพลงเลยดีกว่าเพราะว่า เล่นเพลงอ่ะผมเล่นไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมเปิด ลำโพงก่อน ลำโพงคุณชื่ออะไรเนี่ย
ลำโพงที่ไม่ชื่อลำพัง ลำโพงชื่อว่า
อะไรอ่ะ
JBL เฮ้ย
มันต่อของใครอยู่ปะเนี่ย ผมขอให้ไปกด คุณนี่ก่อนเดี๋ยวเรามาร้องเพลงหลายๆเพลงกัน
นิทานรักดังเรื่องบนโลกนี้พี่เอาหันทางไหนอะ จุดเริ่มต้นพี่เอาไว้นั่นแหละไกลๆไอ้ไม่มีใครอยู่ไลฟ์ไ
เอ้ยมันต่อลำโพงยังไงเนี่ย
อ้ก็กด Bluetooth and then สักอันนึงแหละ
คุณมาอยู่ก่อนเดี๋ยวไลฟ์บินคุณมาอยู่ก่อน
เฮ้ยอันนี้เหรอไม่รู้
คุณมาอยู่ก่อน
แล้วก็คุณมากดตรงนี้ดิ หายไปไหนอยู่นี่ค่ะ ขอเพลงดาวหางฮันเล
วันนี้ขายอะไรอ่ะมาเริ่มขายกันใหม่มาคนเพิ่งเข้ามาวันนี้ผมมาขายเบลลังนกนะครับผมอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่าคนเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม
วันนี้
เบลลังนกนะครับใครที่อยากได้กดตะกร้าเข้าไปซื้อได้เลยนะครับผม
หกแถมสี
อืม
ซื้อ6แถม4
ไออันนี้มันไม่มีไมค์ไม่ใช่เหรอผมจำได้
มี
มีไมค์เป็นอันสีชมพู
คุณลืมอันนี้มีค่ะ
เอ้าของผมคุณเป็นคนหามามันไม่มีไมค์อันเนี้ย
มีไหม
เหรอมันมีไมค์มา
ก็นี่ไงเนี่ยไมค์เห็นปะ
เออเห็นแล้วเออมันมีไมค์แต่คุณคงทำไมค์มันหายไปแล้ว แต่ว่าไออีกอันน่ะไมค์ดีกว่า
เดี๋ยว
นี่เขามีมอบหัวใจให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
รออัดวิดีโอไปลงช่องเขารอวิดีโอเฮ้ยเรามาร้องเพลงเพราะร้องสดได้ปะ
คือได้ รู้ทำเพลงอ่ะมันให้รายได้เยอะด้วยนะ พี่รู้ปะ
ไม่รู้ นี่เดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่น
เพลงลง
คุณร้องมาเลยนะคุณเก๋ร้องแบบ สบายๆให้คนดูมีความสุข ร้องเพลงนี้จบแล้วคนดูก็ฝันดีพร้อมหนึ่งสองสั้นเฮ้ยหนึ่งสองสั้นคืออะไรวะ หนึ่งสองสั้น
นิทานรักบางเรื่องบนโลกนี้จุดเริ่มต้นไม่ว่าเรื่องราวจะเลวร้ายสักแค่ไหน ตอนจบสุดท้ายเรื่องความรักมักจะสมหวังและสวยงามเสมอ
ฉันเลยอยากรู้ว่าจริงไหม
เลยลองตามหารักแท้ดู และเธอจะรู้ไหม ว่ารักของฉันนั้นเป็นอย่างไรแค่ขยับเข้ามาใกล้สิ ฉันจะเล่าให้เธอฟัง
ขอแบบไม่มีไมค์
เพลงมันแปลกๆอ่ะ
ขอแบบไม่มีไมค์
เพราะแบบแปลกๆ
ถ้าคุณร้องแบบไม่มีไมค์มันจะเพราะกว่านี้เยอะมากผมขออีกทีหนึ่งเป็นการขอครั้งสุดท้ายละ ขอครั้งใหม่แบบคราวนี้ไม่มีไมค์นะ
หนูว่ามีไหมอ่ะ
ไม่มีไมค์มันจะ
เอ้ยมีคนบอกว่าไม่แปลกไม่แปลกจริงเหรอเกดรู้สึกแปลก
ไม่มีไมค์มันจะเพราะมากขอเริ่มใหม่นะคุณเริ่มคำว่านิทานขึ้นมาเลยแบบไม่มีไมค์มันจะเพราะมากหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว ร้องใส่ไมค์ ไม่ทันละไม่มีไมค์เพอกว่า
ไม่มีไมค์เพราะกว่าจริงผมพูดจริงคุณร้องเลยมันจะเป็นเพลงที่เพราะมาก หนึ่งสองสาม
นิทานรักรันเรื่องบนโลกนี้ จุดเริ่มต้นไม่ว่าเรื่องราวจะเลวร้ายสักแค่ไหน ตอนจบสุดท้ายเรื่องความรักมักจะสมหวังและสวยงามเสมอฉันเลยอยากรู้ว่าจริงไหมเลยลองตามหารักแท้ดู และเธอรู้ไหม ว่ารักของฉันนั้นเป็นอย่างไรแค่ขยับเข้ามาใกล้สิ ฉันจะเล่ ให้เธอฟัง เมื่อเอายัง เมื่อวันใดที่มีความรักเกิดขึ้นย่อมมีวันที่รักจะต้องสลายไปและคงไม่มีใครกำหนดได้ว่าจะให้ความรักจบลงอย่างไร นี่แหละบทสรุปของความรักที่ฉันเข้าใจ แล้ว
แต่ระหว่างทางของความรักนั้น
อ้าวยังไม่จบเหรอ
จะมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องราวเลวร้ายที่แสนเจ็บปวดแต่ถามว่าฉันจะรักไหม
ฉันเลยอยากรู้ว่าจริงไหมเลยลองตามหารักแท้ดู และเธอรู้ไหม ว่ารัก
ว่ารักของฉันนั้นเป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรเธอขยับเข้ามาใกล้สิ ฉันจะเล่าให้เธอฟัง
ฉันจะ เล่าให้เธอฟัง เมื่อวันใดที่มีความรัก เกิดขึ้นย่อมมีวันที่รักจะต้องสลายไป และคงไม่มีใครกำหนดได้ ว่าจะให้ความรักจบลงอย่างไร
หอนไปเลย
นี่แหละสรุปของความรักที่ฉันเข้าใจ
ขอบคุณครับ
เย้
ขอบคุณมากเลยครับผมมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากเวลาที่คุณยอมร้องเพลงนะครับผม
ฮอร์โมนความสุขหลั่งไหลไหม <laughs> หลั่งไหล
เออนั่นแหละมันทำให้มีความสุขมากเอาเป็นว่าวันนี้เรามาขอบคุณเบลลังนกกันอีกทีดีกว่าเพราะว่าผมดีใจมากนะครับที่แบบเขาให้เราได้มาไลฟ์ด้วยกันมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ผมไม่เครียดนะแล้วก็ดีนะครับผมได้มาไลฟ์กับคุณอ่ะมีความสุขมาก
ไม่เครียดจริงวะ
ไม่เครียดจริงๆเลย
ถ้าเครียดกินอะไร
เบลลังนก
อันนี้เพราะว่าอะไรพวกเบลจะไปช่วยให้
หลายอย่างมาก
ใน ใช่
ใช่
ช่วยทั้งไหนไขข้อเป็นไง
ก็เป็นแบบคุณปู่ครับก็จากนั่งลุกไม่ได้ก็ลุกได้แล้วตอนนี้นะครับผู้จัดการผมนะครับผมขอบคุณเบลลังนกมากๆเลยนะฮะ
ไขข้อ ช่วยสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะ
ใช่ใครที่แบบว่าซื้อไปฝากคนได้ไปกินเองแหละแช่เย็นอร่อยมากๆขอบคุณเบลลังนกจริงนะครับผม
อร่อยด้วยอร่อยมาก อร่
แล้วก็
อย
ขอบคุณคุณเบบายมากๆด้วยวันนี้
ขอบคุณคุณชาลีมากๆด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
อาซาอาซา
ฮัลโหลแมน
ลา ซาซาซา
ชีเมโจได้ ขออ่านคอมเมนต์ก่อนบ้าง ผมอยากอ่านก่อน น่ารักจังเลยขอบคุณไม่ต้องชมผมเยอะผมรู้ตัวผมอยู่นะครับผม
เขาพิมพ์ในไลฟ์เก๋เขาชมเก๋
ขอหนึ่งเผื่อเขาจ้างผมเป็นพรีเซนเตอร์ ผมทาทุกวันเลยนะครับ ผมทาทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
ก็คือ
ฮะ
ฮาเบลเหรอ
ใช่ครับกินเบลหลังนกนะครับตอนนี้ผมกินทุกวันเฮ้ยผมขอกลับไป3แพ็คได้ไหม
คุณ
ฮะ
ให้แค่แพ็คเดียวพอ
ได้แต่ว่าหลายขวดคือแพ็คเอาไปอันเดียวแต่เอาไปหลายขวดเอาไปกินนะครับผมคุณเก๋ไก๋
ทาให้เก๋ด้วย
คุยกับเพื่อนๆสัก1 นาที
สงสารพี่เก๋
นั่นแหละคุยกับเพื่อนสัก1 นาที
สงสารทำไมอ่ะ
คุยกับเพื่อนสัก1 นาที
สรุปขอละ ขอบคุณเบลรังนกค่ะใช่
เขาบอกว่าร้องอีกค่ะเอาเพลงอะไรดีอีกสักเพลงดีกว่าเอาแบบให้ทุกคนอ่ะมีความสุขก่อนนอนเอาเพลงนี้ไหมที่ผมชอบมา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 อะไรนั่นน่ะ
เพลงอะไรอะ
เพลงที่ผมร้องชอบมามามันเล่นยังไงวะ มันชื่อเพลงอะไรวะเพลงที่ผมชอบร้องมา
ฉันก็ไม่รู้
จะเอาเพลงอะไรบอกมาเอาสักเพลงหนึ่งแล้วก็ให้ทุกคนฝันดีแล้ว
ดาวหาง ดาวหางร้องไง
คุณดูโทรศัพท์ผมเนี่ย
ไหน ไปโดนอะไรอ่ะ
ผมตกคลองมา
เครื่องนี้เลย
คุณรู้ไหมเนี่ยผมตกคลองมาเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
ผมตกคลองลึก 16 เมตรมาเนี่ย
คลองไหนอะ คลองไหน
คลองไอ้บึงที่ว่ามีบ้านเหมือนโบสถ์อ่ะ
ฮะ
ผมไปตกบึงใหญ่ๆตรงที่เราไปซื้อลูกชิ้นปิ้งกินกันอ่ะ
ไหนอะทำไมอะตกได้ไง
ผมตกคลอง
ไปเล่นอะไร
ไม่ผมไม่เล่นอะไรก็
ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ไม่ผมก็ขี่ตุ๊กๆของผมไปแล้วผมก็ตกลงมาในคลอง
ขี่ตุ๊กตุ๊กแล้วลงไปทางรถเลยเหรอ
ไม่จอดรถก่อนแล้วก็ตัวตกลงไปในคลอง
โอ้โห
ผมก็ตกคลองไปเลย
ก็คือยังรอดมาได้นะคะไม่รู้ว่าห้อยพระอะไร
ไม่ได้ห้อยอะไรเลยห้อยกระเป๋าเปียกทั้งกระเป๋าเลย
โอ้โห
คุณมีอะไรอยากคุยกับเพื่อนๆบ้างเพื่อนๆที่น่ารักที่ดูเราเนี่ยเขามีความสุขมากเลยนะ
ได้
วันนั้นผมไลฟ์ช่องผมใช่ป่ะ
ครับ
แล้วผมเข้าไปไลฟ์แป๊บนึงเพราะว่าผมอยากคุยกับเพื่อนๆแต่ว่าผมมาถ่ายงานอยู่เชื่อป่ะเพื่อนๆคุยกันเองถึงตี 2อ่ะ
เหรอ
อีกวันหนึ่งผมต้องไปชดใช้กรรมผมต้องไปนั่งไลฟ์จนแบตหมดอีกทีนึงอ่ะ ผมมีความสุขมากเลยผมรักเพื่อนๆ TikTok มากเลยไม่รู้ว่ามีอันนี้ไม่รู้อันนี้เพื่อนมีเพื่อนๆจาก TikTok ช่องผมมาบ้างปะ
มีใครตามมาจากช่องพี่แน็กคุณชาลีบ้างคะคุณแน็กชาลี
เราร้องสดกันเลยนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข
เพล
จากใจจริงๆครับเดี๋ยวผมซับให้ผมลองซับคุณร้องเลย
พี่เล่นปะ
คุณร้อง
เพลงอะไรอะ
เพลง เดี๋ยวผมซับให้ขอสักอันให้ผมได้โชว์ศักยภาพการซับเสียงให้คุณ ตามสองคนเลยขอบคุณทุกคนจริงๆนะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตคู่มีความสุขในทุกๆอย่าง
โอ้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 
มานะเรามามอบเวลาให้เพื่อนๆหน่อยหลังจากที่เราขายของกันแล้ว เพลงเมื่อไหร่จะขึ้นนะครับเนี่ย นี่เพลงอะไรครับ
อันนี้เป็น
มา
No.
อ้าว
No.
พี่แน็กร้องให้หน่อย I'm your foolish and
Decision broke new
Turn my back on the region.
Broke no degree.
พี่แน็กชอบให้เก๋ร้องเพลงนี้แต่ว่าเพลงนี้มันร้องยากมากอะทุกคน
For my own
ทำไมถึงชอบ
leadership.
อันนี้เพลงนี้ดีกว่า
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ